ต่ออร่อยไหมกินก่อนอร่อยกว่านะ ของเลือนนะคะ ไม่ได้ชนะอย่ามโน อยากได้จนตัวสั่นไม่มันนะมันโน ก็ยกให้แล้ว เธอจะปังจะพังไม่สนเลยไปให้ไกล เดี๋ยวทำบุญไปให้ เปาว่างจากคอนเสิร์ตนะคะ เลยมีเวลาบำรุงผิวหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เซรั่มมัทนานะคะก่อนนอนคืนนี้นะคะ เปาเลือกใช้เซรั่มมัทนานะคะบำรุงผิวหน้าค่ะ
นี่นะคะ หยดไปได้เลยค่ะ รับรองนะคะ ตื่นเช้ามาหน้าจะขาวกระจ่างใส กลิ่นเซรั่มก็หอมมากนะคะ ไม่มีสารอันตรายเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ
มาใช้คืนแรกนะคะ ตื่นมาคือหน้านุ่มฟู รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหน้าเด้งฉ่ำๆมากเลยค่ะ ตอนนี้เปาใช้เซรั่มมัทนามาเกือบเดือนแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยดีมากเลยค่ะ สิวนี่คือไม่มีแล้วนะคะ จากพวกรอยดำฝ้าที่เริ่มมาเนี่ย เพราะแสงเยอะๆ คือจะหายหายไปหมดเลยค่ะ หน้าใสมากเลยค่ะตอนนี้ อย่าว่าแต่ทารองพื้นแล้วไม่เทาเลยนะคะ หน้าสดเปาก็ยังกล้าโชว์เลยค่ะ ใครที่มีปัญหาสิวฝ้ากระรอยดำหน้าหมอง และที่สำคัญทารองพื้นยังไงหน้าก็เทา เปาอยากให้คุณลองใช้ตัวนี้เลยค่ะ เซรั่มมัทนาค่ะ โปรนางแน่นมากเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ จากราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ตอนนี้ลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบ ค่ะ ส่งฟรีด้วยนะคะ มาตำกันเยอะๆนะคะ อยากมงลงต้องใช้เซรั่มตัวนี้เลยค่ะ เซรั่มมัทนาค่ะ เปามั่นใจและอยากให้คุณลองใช้นะคะ